สวัสดีครับเจนะครับ BitcoinMiner นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปถัดจากคลิปที่แล้วที่เราไปแกะกล่องกันนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการใช้งานนะครับ แล้วก็การทำงานของเครื่องนะว่าแรงขุดแค่ไหนนะครับ แล้วก็การกินไฟเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เป็นเครื่องนะครับ Gardena นะครับ KDA นะครับ ก็คือ KA 3นะครับ จาก Antminer นะฮะจาก Bitmain นะครับ โมเดล Antminer นะครับ KA 366 TeraHash นะครับ กินไฟ 3,154 วัตต์นะครับ แล้วก็ขนาดเครื่องน้ำหนักประมาณ 16 โลนะครับ ขนาด 1 ฟุตนะครับ แล้วก็ฟุตครึ่งนะ สูง 1 ฟุต ยาวฟุตครึ่งหนาประมาณ 20 เซนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิก็ run อยู่ที่ประมาณ 30 ไม่เกิน 28 องศาจะดีที่สุดนะครับห้องนะครับ การ์ดก็ไม่ควรร้อนเกิน ตัวนี้การ์ดไม่ร้อนมากนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รู้สึกมันจะไม่เกิน 60 องศาด้วยซ้ำนะ โอเค เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันแรงและกินไฟเป็นยังไงนะครับ วิธีเสียบนะก็เสียบ AC 2 อันนะครับ เสียบแลนนะครับ ไฟตัดแลนก็จะขึ้น ไฟตัด false กับ normal ยังไม่ขึ้นนะเมื่อกี้มันจะขึ้นพร้อมกันก่อน พร้อมกันแล้วก็ดับไปนะครับ แล้วค่อยๆ run นะ แล้วก็รอ status ขึ้น เปิด status ให้ดูนะครับ ลมร้อนจะออกด้านหลังนะครับ แล้วก็ลมเย็นอยู่ด้านหน้านะ นี่ก็ค่อย run ถ้า run แล้วไฟเขียวแดงจะกระพริบนะครับ มันก็เป็นเครื่องนะครับ รอเครื่อง run ครับ ระหว่างรอเครื่อง run ครับ มาดูเมนูกัน เมนูแรกเป็น dashboard นะครับ แล้วก็เมนู2นะเป็นการ set pool อันนี้เราก็เซตตัวของ K F2 Pool นะครับ KDA นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะ ก็เซตไปที่ pool แล้วเสร็จแล้วเราก็มาตั้งค่าพัดลมเป็น auto นะครับ ปล่อยไปนะครับ เราก็ไม่ติ๊กนะครับ แล้วเราก็มาดูกันต่อไปนะ เป็น IP address เราก็มันก็อัตโนมัติตามเซิร์ฟเวอร์นะครับ ที่จะส่งมา DHCP นะ ไม่ต้องตั้งค่าอะไร แต่ถ้าตั้งก็เปลี่ยนเป็น static นะครับ แค่นั้นนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ในส่วนของ System นะครับ ก็จะมี Password ในการเปลี่ยน Password นะครับ แล้วก็อัปเดตเฟิร์มแวร์ก็ใช้สำหรับอัพเฟิร์มแวร์นะครับ เวลาเครื่อง run เครื่องจะเบาลงหน่อยนะครับ เสียงก็จะเบาลง แล้วก็รอไฟเขียวกระพริบนะครับ ก็กลับไปดูที่ dashboard ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู log กันก่อน log จะอยู่การทำงานอยู่ที่คำว่า b log นี่นะครับ ก็จะมี log c log ก็คือ log ปัจจุบันนะครับ h log ก็เป็น log ที่เป็น History นะครับ ที่เคยรันมานะครับ แล้วก็มีปุ่มด้านล่างนะครับ ก็คือเป็นปุ่ม Restore กับปุ่ม Restart นะครับ Restore ก็คือ Reset ค่าโรงงาน Restart ก็คือปิดเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็บอกเรื่องของเฟิร์มแวร์นะครับ MAC Address ข้างล่างนี้นะครับ ตอนนี้ status ขึ้นเขียวแล้ว แต่ว่าแรงขุดกำลัง run นะครับ ต้องรอสักพักหนึ่ง พอเครื่อง run นะก็จะขึ้นไฟเขียวกระพริบอย่างนี้นะครับ แต่ว่าเครื่อง run แล้วนะครับ แรงขุดตอนนี้นะครับ อยู่ที่169 terahash นะครับ หรือแสนกว่า GH นะครับ เนี่ยนะครับ การ์ดหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 58 GH นะครับ 55 ถึง 58 GH อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 48 องศานะ คือไม่ร้อนมาก รอบพัดลมตอนนี้อยู่ 2,600 แต่ที่นี่จะเย็นหน่อยด้วยนะครับ มันแล้วยังไม่ทำงานเต็มที่นะ หมายถึงยังไม่รันนานนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับแรงขุดไปถึง 177 เลยนะ GH เลยนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 170 ทำให้การกินไฟของเขานะก็จะเยอะหน่อยนะครับ ลงมา 168 แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็จะเริ่มนิ่งนะ เครื่องที่แรงขุดเยอะๆจะมีสวิงบ้างนะครับ เป็นปกตินะ เดี๋ยวลองรันสัก 5 นาทีนะครับ เรามาดูกันใหม่ เดี๋ยวเราลองวัดเสียงกันก่อนนะครับ ว่าตัวนี้เสียงดังแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นที่อุณหภูมิห้อง 25 องศานะครับ เสียงก็จะเบาหน่อย ระยะห่างนะที่ติดเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ 70 72 73 เดซิเบลนะครับ ถ้าห่างฟุตหนึ่งก็จะอยู่ 68 เดซิเบลนะครับ นี่เครื่องกำลังเร่งขึ้นมานะครับ รอสักพักนะครับ ให้แรงขุดนิ่งก่อนนะ เพราะว่าอุณหภูมิขึ้นมา 57 นะครับ เสียงก็จะดังขึ้น เดี๋ยวเราลองวัดอีกทีหนึ่ง เวลาเครื่องรันไป 5 นาทีนะครับ โอเค เครื่องเริ่มนิ่งนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดเสียงกันอีกทีหนึ่งนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 67 เดซิเบลนะครับ แต่ถ้าเกิดเครื่องร้อนก็จะประมาณ 70 นะครับ ถ้าห่างก็จะประมาณ 65 นะครับ แรงขุดเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 169 นะครับ TH แรงขุด average ก็ 169 นะครับ แรงขุดนี้ก็จะวิ่งสวิงหน่อยนะครับ มาดูการกินไฟกันนะครับ เดี๋ยวดูกินไฟกี่วัตต์นะครับ ตัวนี้ การกินไฟนะครับก็จะอยู่ที่ 1,531 วัตต์ต่อ 1 ซอสนะครับ 1,532 วัตต์นะฮะโดยประมาณนะ กับเจ้าตัว KA3 เอ้ย KA3 นะครับถูกแล้วนะครับ 166 TH นะครับตอนนี้นะครับก็คือจะอยู่ที่ 3,060 3,070 3,070 วัตต์นะครับในการกินไฟนะเสียงก็จะประมาณ70 73 74 เดซิเบลในเวลาเครื่องมันรันดังหน่อยนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเรามาดูรายได้กันนะครับตอนนี้รายได้นะครับก็จะยังอยู่ที่เดือนละประมาณ 1,400 ดอลลาร์นะครับต่อเดือนนะตัวนี้นะครับ 1,400 หรือคำนวณนะครับเป็นบาทนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 48,000 ต่อเดือนนะครับก็ลดลงมาแล้วนะครับเพราะว่าเครื่องเริ่มลงระบบแล้วนะครับในตอนนี้นะรายได้ก็เลยลดลงมาบ้างนะครับค่าไฟอยู่ประมาณเดือนละ10,000นะครับลบลง10,000นะลบ10,000นะครับหักออกก็จะเหลือ 38,000นะครับการคืนทุนเครื่องนี้ 450,000นะครับตัวนี้การคืนทุนก็จะอยู่หารได้ 38,500นะครับการคืนทุนก็จะอยู่ 11.68 เดือนนะฮะกับเจ้าตัว KA3 นะครับตัวนี้นะฮะมารันไป 5 ทีเป็นไงบ้างครับแรงขุดเฉลี่ยก็ 168 เทราแฮชนะครับหรือแรงขุดการ์ดละประมาณ 56 เทราแฮชนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 55 องศานะประมาณนี้นะครับโอเคก็กับเจ้าเครื่อง KA3 นะครับ 166 เทราแฮชนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Jay BitcoinMiner และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ครับก็ประมาณนี้นะครับเครื่องเสียงก็ประมาณ 70-80 เดซิเบลนะครับแล้วก็ตัวนี้นะก็วัดไฟแล้วกินไฟประมาณ 3,100 วัตต์นะครับแล้วก็แรงขุดนะครับก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 168 เทราแฮชนะครับแล้วก็บางทีก็พุ่งถึง 170 เลยนะฮะก็มีนะครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะก็ ทำ ตัวของเสียงเนี่ยได้ไม่ดังเสียงเบากว่า L7 แล้วก็ S19 นะครับ แล้วก็ อุณหภูมิการ์ดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าองศา นะครับ อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่วางที่ร้านด้วยมันเย็นนะครับ ถ้าทั่วไปก็ประมาณ 60 องศา ก็ถือว่าเย็นกว่า S19 L7 ทำให้เสียงเบากว่า นั่นเองนะฮะ วันนี้ก็สรุปไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูค่า diff กันว่า ตอนต่อไปนะฮะรายได้มันจะเป็นยังไงนะ มันอาจจะลงแค่ไหน นะครับ จะถึง 50% หรือเปล่านะครับ เพราะว่า คนซื้อเครื่องไปเยอะเหมือนกันนะรุ่นนี้นะ diff ก็จะมีการปรับขึ้นจริงๆก็มีทั้ง KA3 HS3 แล้วก็ K7 นะครับที่มี diff ปรับขึ้นนะ วันนี้ลาเพียงนี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ